ฮัลโหล เราถึง Universal Resort แล้วนะครับ Good morning ครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 3 ที่ปักกิ่งครับ
เรากำลังไป Universal กันนะคะ
Universal โอเคนะ
ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดง
ใช่ ที่เป็นสายเบอร์
ก็
1เนาะ ก็คือถ้าใครมาก็คือไปสายไหนก็ได้ แล้วก็ไปต่อสายสีแดงนะครับ แล้วก็
นั่งจนสุดสาย
จนสุดสายฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะมีเขียนอะไรว่า Universal Resort นะครับผม
Universal Resort
อันนี้ตอนนี้ประมาณเกือบจะ 9:30 แล้ว
9:20
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป Universal มันจะเปิดตอน 10 โมงนะครับ ผมไม่ได้ซื้อ Early มา
ไม่ Early มันซื้อไม่ได้
ไม่มี
มันต้องเฉพาะคนที่นอนที่นั่นที่โรงแรม
เอาเหรอ โอเค แต่ว่ามันมี Express ป่ะ
Express มี
ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน อันนี้ก็เดี๋ยว
แพง
เรา plan ว่าเราจะไป Transformer ก่อนเนาะ เขาบอกว่าที่นี่มันมีแบบคล้ายๆเป็น
ไฮไลท์
ไฮไลท์ Transformer ก็คือเป็นเหมือนแบบรถไฟเหาะ Transformer ที่ไม่เหมือนที่อื่นไม่มีเนาะ
ที่อื่น
แล้วน่าจะไปกังฟูแพนด้ากัน แล้วก็ไปแฮร์รี่ วันนี้น่าจะอยู่จนถึงค่ำเลยนะครับ ดูโชว์ที่ปราสาทแฮร์รี่กัน ผมเดี๋ยว ก็กำลังนั่งรถไฟไปสักครู่นะครับผม เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่ Universal ให้ดูครับ ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
เจอกันค่ะที่ Universal
ครับ
เดินไปด้วย
ฮัลโหล เราถึง Universal Resort แล้วนะครับ ตรงขึ้นรถไฟสถานีมาปุ๊บอะขึ้นมาปุ๊บถึงเลยแล้วก็เดินเข้ามาถึง
ถึงเลยนิดเดียว
Universal เลยนะครับ ก็กำลังเดินเข้าไป
แล้วก่อนเข้าโซนเครื่องเล่นก็คือขายของเต็มไปหมดเลย ใคร
ใช่
จิตอ่อนก็คือเสียทรัพย์ค่ะ
มี Pop Mart ด้วยนะ
ใช่มี Pop Mart ด้วย
มีไง Pop Mart โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกันครับ
ใหญ่เลย
คนแต่งตัวเป็นนักเรียนฮอกวอตส์เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ไป
อ๋อ แล้วก็เขาไม่ใช่ไม้เซลฟี่เนาะ
8มุ่งสู่ Universal ครับ ไป
ล้านแปดไม่ใช่ล้านแปดเฉยๆล้านแปดกับล้านเก้าก็ 8.99
<laughs> คนเยอะมาก รู้สึกว่าคนเยอะกว่าแบบ Universal Japan ที่เคยไปอีกอะแต่ว่าเนาะ
แต่อันนี้มันใหญ่อะ แล้วคนจีนก็เยอะ
ก็ Universal อันนี้มันใหญ่ใหญ่สุดในโลกแล้วปะ Universal ปักกิ่งอะคนเยอะมาก
เมื่อกี้บอกล้านแปดใช่ปะตอนนี้เพิ่มเป็น2 ล้านแล้ว
ตอนนี้2 ล้านคนแล้ว ก็คือแบบทางเข้า Universal Studio ปักกิ่งก็คือแบบ คนต่อล้นออกมาแล้วอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปต่อแถวเข้าไปด้านใน Universal Studio นะครับ ก็คือคนเยอะมากแถวก็คือเลี้ยวเป็นงูเลย ก็คือถ้าใครจะมาที่นี่นะก็ถ้าใครอยากเล่นเครื่องเล่นครบๆก็มาเช้าๆนะครับผม แต่ถ้าแบบมาเพื่อเอาบรรยากาศไม่ต้องครบมากก็ได้ก็คือ ไม่ต้องมาเช้ามากก็ได้นี่ผมมา10 โมงก็คือคนเยอะมาก ไม่รู้จะเข้าไปก็ประมาณ11 โมงเที่ยงแล้วมั้งเนี่ยดูอีกทีนึงนะครับ เข้ามาด้านในได้แล้วนะครับผมก็คือเมื่อกี้ผมมาแยกกับคนอื่นไปเพราะไปเข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็ไปต่อแถวตอนนี้ผมเข้ามาด้านในได้ละคนอื่นยังไม่เข้ามาเลย <laughs> ใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะครับเมื่อกี้ต่อแถวเข้ามาก็เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นชิคได้หรือเปล่าคนอื่นอ่ะ ตอนที่เรามาต่อแถวใช่ไหมมันจะมีเหมือนแบ่งเป็นซ้ายกลางแล้วก็ขวาครับคือผมมาอยู่ขวาสุดแล้วเหมือนมันสั้นสุดเลยมันก็เลยรันเร็วมากคนอื่นอะไปซ้ายสุดมันยาวเนาะไม่แน่ใจว่าใครนะครับที่มา Universal ปักกิ่งรอบหน้านะลองดูว่าสมมติพอตอนเข้าแถวอะลองไปขวาสุดดูว่ามันจะสั้นจริงหรือเปล่านะแต่เร็วกว่าคนอื่นจริงนะครับก็ลองดูลองไปใช้เผื่อได้ผลนะครับก็คือต่อแถวขวาสุดเลย ระหว่างรอคนอื่นก็เข้ามาในช็อปครับ มีเสื้อคลุมแฮร์รี่ประมาณ 4,000 4,300 ราคาได้อยู่ แต่ว่าถ้าใครชอบก็น่าจะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีไม้กายสิทธิ์นี่ฮะ ประมาณ 2,000
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วค่ะ เมื่อกี้แบบต่อแถวกว่าจะเข้ามาได้แบบเกือบชั่วโมงเลยอะเราเข้ามาได้เกือบ 11 โมงอ่ะ เริ่มต่อตั้งแต่ 10 โมงอ่ะ คนเยอะแบบ
เครื่องเล่นแรกเราจะไปเล่นอันนี้กัน พร้อมไม่พร้อม บอกหน่อยว่าพร้อม เร็ว พร้อม ไปไปไปแถว Transformer นะครับ
คนเยอะ เยอะแล้ว เยอะเลย
ประมาณ 20 นาที
ดูในแอปอะนะ
อยู่ในแอปประมาณ 20 นาที แต่ว่าของจริงไม่รู้เท่าไหร่
ถ้า 20 นาทีก็โอเคนะ แต่ไม่รู้ 20 นาทีจริงหรือ 20 นาทีหลอก
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวมารอดูกัน
หรือว่าเป็น 20 นาทีของ Express
เพราะว่าเรายังไม่ได้ฝากกระเป๋าเลย เรายังไม่ถึงโซนฝากกระเป๋าเลย
โอเค ไป
เจอกัน
เมื่อเราฝากกระเป๋าเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายด้านในให้ดูนะครับ ก็คือเครื่องเล่นก็สนุกเลยเนาะ เป็นรถไฟเหาะนั่นแหละ
แต่ว่าจะไม่เร็วมาก ไม่ค่อยหวาดเสียวมาก
ใช่
คือมันไม่มีช่วงที่แบบลงเร็วๆวืดๆเสียวท้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่ามันจะหมุนเยอะลงมาจะแบบเดินเซมึนๆนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่เสียวเล่นได้ง่ายๆ แล้วก็
ตอนนี้
ต่อแถวไม่ค่อยนานมากนะ รวมๆเมื่อกี้ไม่น่าเกิน 3-40 นาที
30 นาที ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่กังฟูแพนด้านะครับ อันนี้มีแค่ที่
เดี๋ยวจะเข้า
Universal ปักกิ่งเนาะ จะไปหาโปของอาเตีย
โปรของเตี่ย
โปของเตีย โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเขาว่ามีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้เรากำลังต่อแถวเข้าไปดูไอ้โซนของกังฟูแพนด้านะคะ ดูในแอปอะมันบอกประมาณ 5 นาที นี่แถวก็ใกล้ถึงแล้ว เพราะว่าแบบทางเดินเข้ามาไกลมาก เขาทำเผื่อแบบคนเยอะแบบเยอะมาก ก็เลยเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวข้างในน่าจะเป็นแบบนั่งเรือ แล้วก็ดูแบบดู pop-up ต่างๆของเขานะคะ เดี๋ยวรอเข้าไปชมข้างในกัน
让史上最菜鸟的战士对付史上最厉害的。
是时候和天煞战斗了。他已经把村民们变成了匪尸。
跳出来了！
ข้าวเร็วไปเดี๋ยวข้าวหมด
天煞，你们做的对，加油！哇，这过得愉快。
ออกมาจากเครื่องเล่นกังฟูแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาจริงๆเข้าไปด้านในก็คือนั่งแล้วก็เป็นนั่งเรือนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของแบบกังฟูแพนด้าเนาะ ถ้าใครดูมาหรือว่าเด็กๆเนาะก็น่าจะชอบครับ นั่งเรือแล้วก็ดูกังฟูแพนด้านะครับ ก็ดีครับ นั่งแบบแอร์เย็นๆ คนน้อยดี เหมือนได้นั่งพักครับ เรากำลังเดินไปที่ปราสาทฮอกวอตส์กันครับ
ฮอกวอตส์
เห็นป้ายปราสาทแล้ว เมื่อกี้ดูรอประมาณ
ตั้ง
40-30 นาทีเครื่องเล่น
ตอนหนึ่งอันนะ
เดี๋ยวไปฮอกมีดกันก่อน แล้วก็เข้าไปปราสาทฮอกวอตส์ครับ
ไปต่อแถวรอย่อยอาหารกันค่ะ
โอเค
เจอกันข้างล่าง
ไปเลย
กำลังเดินเข้าไปเล่นในโซนแฮร์รี่นะคะ ไม่แน่ใจอันนี้แถวเข้าอะไรอ่ะ ฮิปโปกริฟเหรอ
น่าจะเป็น 3D นะ
ไม่ใช่อันนั้นเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้
อ้าวเหรอ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะ ไม่แน่ใจอะไรลืมดูมา ลืมมีชื่อ ตอนนี้เราอยู่ในกำแพงเมืองจีนนะคะ
โอเค <laughs> คนเยอะมากดูนี่ ด้านบนคือเยอะจริง เดี๋ยวเรากำลังต่อแถวเล่นเป็นเหมือนคล้ายๆ เหมือนเป็นนั่งเป็น 3D นะ แล้วก็เหมือนแบบเข้าไปในป่าต้องห้ามครับ เข้าไปเที่ยว แต่ว่าคนเยอะจริงดูด้านหลังนี่ ก็คือมีประมาณ วนประมาณเกือบ10รอบอะเป็น10รอบได้อะแล้วไม่รู้ขึ้นไปแล้วบนมีอะไรอีก
นี้ขึ้นห้องดับเบิลดอร์ปะ
ใช่ ไปไหมไปหาดับเบิลดอร์ไหม
รหัสอะไร
无钱打赌，灵魂出窍还去教课，完全把身体也。
โอเค ออกมา จากไอตัวแฮร์รี่พอตเตอร์อันแรกนะครับ ก็คือเราจะเหมือนคล้ายๆเล่นเครื่องเล่นก็คือเราขึ้นนั่งเนาะแล้วก็ เครื่องเล่นมันก็จะไปแบบป่าต้องห้ามกันด้านในนะครับผมก็คือไปเรื่อยๆไปป่าต้องห้ามเนาะไปเจอ
เจอมังกรไปเจอผู้คุมวิญญาณ
มังกร เจอแมงมุมเนาะครับแล้วก็เข้าไป ในปราสาทอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าน่าจะเหมือนในญี่ปุ่นเลย
เหมือนเลยถ้าจำไม่ผิด
น่าจะเหมือนอันญี่ปุ่นเลยใช่
ก็ดีก็เดี๋ยวอันนี้จะไปต่อเล่นอีกอันหนึ่งที่เป็นขี่ฮิปโปกริฟนะครับก็เดี๋ยวไปต่อแถวอีกทีน่าจะใช้เวลาพอๆกัน
ตอนนี้เรามาต่อแถวเล่นฮิปโปกริฟกันนะคะ
或者根据北京环球影城主题公园指南
ข้างหน้ามันบอกว่า 30 นาที
寻找指定吸烟区的位置。再次强调，
แล้วก็ยืนรอตอนนี้แดด
本区域禁止吸烟。
ร้อนเลย ไม่หนาวแล้ว
感谢您的配合。
ก็รอ แล้วไม่มีที่ร่มด้วย
ตอนนี้เราเล่นฮิปโปกริฟเสร็จแล้วนะครับ ก็คือรอประมาณ30นาทีกว่าเนาะแล้วก็
เพื่อเล่น1นาทีแบบ
เล่นไป1นาทีเร็วมาก
เร็วมากแบบ
แบบ
เอาคือถามว่าสนุกไหมมันก็เล่นก็สนุกแหละแต่ว่าถ้าเกิด
ก็สนุก ถ้ามันรอสัก10นาทีอ่ะได้อยู่
เพราะว่ามันรอแบบกลางแดดอะ
ร้อน
ถ้าเกิดแบบถ้าแดดแรงๆก็ไปเล่นอันอื่นก่อนดีกว่าเพราะว่าแดด
ใช่ใช่
ร้อนมากเพราะว่าแบบมันไม่ได้รอในร่มเหมือนอันอื่นอะ เพราะเครื่องเล่นนี้มันอยู่กลางแดดเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินผ่านฮอกมีกันไปเพื่อไป Jurassic World นะครับ เดี๋ยวไปหาบัตเตอร์เบียร์กินก่อนร้อนขอสักหนึ่งแก้ว บัตเตอร์เบียร์ครับ25หยวน ประมาณ250ด้านล่างมันจะคล้ายๆซาสี่อ่ะ เป็น W A W อ่ะแล้วก็ด้านบนก็เป็นเนยตีฟองอร่อยดีนะแล้วแต่คนชอบอ่ะแต่หวาน หวานมาก เดี๋ยวเราไปเดินดู ฮอกมีผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันดีกว่าครับดูบรรยากาศในนี้ไป
กลับมากัน
อันนี้เป็น Hogwarts Express นะครับ ก็คือถ้าเรามาทางที่ถูกต้องเข้ามาทางด้านหน้าเนาะแล้วก็เลี้ยวขวามา มันจะเข้ามาทาง Hogsmeade ก่อน แล้วก็ผ่าน Hogsmeade แล้วก็เดินเข้าไปในปราสาทนะครับจะมีเครื่องเล่น 3 อันในนี้ ก็คือหนึ่งมีเครื่องเล่น Ollivander ที่เป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์แล้วก็เข้าไปในปราสาทจะเป็นเหมือนขี่ไม้กวาด แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นฮิปโปกริฟนะครับ ที่เราไปเล่นกัน 2 อัน เราเล่น 2 อันเลยขาดอีกอันหนึ่งแค่ Ollivander นะครับ ออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้ Jurassic World ก็คือเหมือนเราไป เครื่องเล่นก็คือมันจะเหมือนไปแบบเรานั่งบน เกาะไอ Jurassic Park ครับ ถ้าใครเคยดูหนังเนาะมันก็จะนั่งแบบ นั่งรถไปเรื่อยๆตามทาง แล้วก็เนื้อเรื่องก็เหมือนในหนังเลยนะครับ ที่มีเหมือนแบบ พวกไดโนเสาร์แหกกฎนะครับ แล้วก็มันจะมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่เป็นไดโนเสาร์ฉลาดฉลาดตัวหนึ่งนั่นแหละครับ แล้วก็มีพระเอกมาช่วยที่เป็นคริส แล้วก็มีตัวนางเอกที่เป็นผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงวิ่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 งนะครับก็สนุกดีแล้วก็มีพวกบลูรู้จักบลูไหมที่มันเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นตัวเล็กๆ ที่เหมือนพระเอกเลี้ยงไว้อะไรนะครับ แล้วก็ดีครับเดี๋ยวนี้เราน่าจะไปอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องเล่นของไดโนเสาร์เหมือนกัน
信任。只有他们信任你，他们才会听从你的指令。跟现代的肉食动物不一样，你要看着。
集中注意力，当对天空叫三声也是在呼唤他们的同伴，确实可能一会儿约了饭，我觉得。好，一起来。温柔啊，温柔啊！对不起，今天真的有点太热情了。来，这位，来，最近我们来天气也开始变得炎热起来了，所以大家每天对。
ตกลงกัน raptor เข้าไปต่อแถวประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มีอะไรเลย ก็คือเอาไว้ถ่ายรูปกับตัว raptor อย่างเดียวเลย ไม่ต้องต่อก็ได้ครับ ไปเถอะ เราไปมินเนี่ยนกันดีกว่า
กำลังต่อแถวเข้าเครื่องเล่นมินเนี่ยนะคะ ข้างหน้าบอกว่า 15 นาที แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในนี้มันคืออะไร ไม่ได้ดูรีวิวมา ตอนนี้ออกมาจากมินเนี่ยนแล้วนะคะเมื่อกี้ ก็เหมือนเข้าไปนั่งแล้วก็แบบไปตามเก็บของขวัญที่แบบเด็กๆจะให้กูอ่ะ เหมือนแต่เป็นนั่งเหมือนเป็นโรงใหญ่นั่งไปด้วยกันหลายๆคนน้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะนั่งเป็นเดี่ยวๆลำใครลำมันแต่อันนี้แบบที่นี่มันน่าจะด้วยประชากรอ่ะเขาก็เลยแบบทำรวมทีเดียวเป็นห้องเป็น theater ค่ะ
You can be a work of art if you just go all the way. Is kung fu fighting. Your mind becomes fast as lightning. Yeah, you're a diamond in the rough, a brilliant ball of clay.
ก็จบไปแล้วสำหรับพาเหรดนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเดินดูโชว์กันตอน6โมงครับผม เป็นโชว์ของ How to Train Your Dragon นะครับ
差点被他烧了个精光。
那你还信不过那条超危险的热锅龙呢？没有人想过这能成功。热锅龙可是海上霸主，所有人都怕他们。可是
干嘛？这头野兽已经失控了，这在以前可从没发生过。
เมื่อกี้ในโชว์ก็เป็นประมาณว่า มีมังกรตัวหนึ่งมาบุกเมืองใช่ไหม แล้วก็พระเอกก็มาเคลียร์ว่าทำไมมังกรถึงมาบุกเมืองก็คือ มารู้ว่าเหมือนแบบ ตัวเมืองพระเอกอ่ะมันขโมยไข่ของมังกรตัวนั้นมา ก็เลยไปเอาไข่ไปคืนแม่มังกรนะครับ ทุกอย่างก็เลยจบ happy ending ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อนที่จะกลับมาดูโชว์ที่ปราสาทตอนประมาณทุ่ม 45นะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Universal วันนี้ครับผม ก็ วันนี้ไปเล่นมาหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ก็คือเราไปตั้งแต่ Transformer เมื่อเช้าเนาะ แล้วเราก็ไปไหนต่อวะ
ใช่
กังฟูแพนด้า
กังฟูแพนด้า
แล้วก็มาแฮร์รี่รอบหนึ่งก่อนใช่ไหมแล้วก็ไป
ใช่
Jurassic Park แล้วก็ไปดูมินเนี่ยนนะครับ แล้วก็ไปดูพาเลทสุดท้ายเราก็ไปจบด้วย Dragon Show เนาะที่ไปดูเป็น theater
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ออกไปกินข้าวแล้วก็สุดท้ายกลับมาดูโชว์ปราสาทนะครับผมเมื่อกี้โชว์ปราสาทก็ดีอยู่เหมือนกันที่ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ
มันจะมีแค่ไฟอย่างเดียวไม่ได้มีจุดพลุหรืออะไร
เออใช่ ใช่ใช่ ก็ดีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะ เอาจริงๆ ถ้าใครจะมาแนะนำให้มาวันธรรมดา จริงๆ ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะกว่านี้
ได้เล่นเครื่องเล่นเยอะกว่าที่คิด
ใช่ใช่ได้เยอะกว่าที่คิดเลย เพราะว่ารออย่างมากก็ไม่เกิน1ชั่วโมง นานสุดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้เล่นไฮไลท์แทบทั้งหมดเลยที่เป็นตัวดังๆของที่นี่นะครับ ก็ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาเช้าหน่อย ไม่ต้องซื้อ Express ก็ได้เนาะแล้วก็มาวันธรรมดา
ใช่ถ้าวันธรรมดาเช้าเช้า
ใช่ดีเลย
ได้เล่นหลายเครื่องอยู่
ใช่ วันนี้เราสองคนก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เพราะอีก3คนที่เหลือก็คือแยกย้ายหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินกลับ
ใส่ช็อปไปช็อปกันอยู่
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่ MRT กัน แล้วก็นั่งกลับที่พักนะครับผมยังไงก็วันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Salary Journey ด้วยนะครับ ยังไงพรุ่งนี้เราจะไปกันที่เทียนอันเหมินแล้วก็พระราชวังต้องห้ามยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ